สวัสดีครับผมวันนี้นะครับมาอยู่กับเจ้า Porsche Cayenne นะครับ ต้องบอกไว้ก่อนนะครับว่ารถรุ่นนี้ไฟเดิมนะครับไม่ได้สว่างแบบนี้นะครับไฟเดิมจะเป็นหลอดฮาโลเจนนะครับซึ่งจะให้ความสว่างค่อนข้างน้อยนะครับดูจากลำแสงนี่ก็คือกระจายไปหมดเลยนะครับแต่วันนี้นะครับรุ่นนี้นะครับได้เข้ามาติดตั้งนะครับเป็นโปรเจคเตอร์นวัตกรรมใหม่ล่าสุดนะครับเป็นโปรเจคเตอร์ Bi แอล อี ดี นะครับตัวนี้ติดตั้งในรุ่น DOMAX OMEGA นะครับถือว่าตัวนี้เป็นเลเซอร์ที่ไฟสูงด้วยนะครับเดี๋ยวเรามาดูโครงสร้างข้างในกันครับว่าแสงนี้จะสว่างขนาดไหนเดี๋ยวเราไปดูกันครับ ซึ่งตัวนี้นะครับต้องบอกไว้ก่อนเลยนะครับเวลายกไฟสูงเราจะเห็นได้นะครับถึงเลเซอร์ไฟสูงนะครับจะเป็นกลมๆออกมานะครับซึ่งจะไม่ไปแยงตาเพื่อนร่วมทางจะเสริมสร้างสมรรถภาพในการขับขี่รถได้เต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ มาถึงคำถามยอดฮิตนะครับว่ารถยุโรปแบบนี้นะครับเมื่อติดตั้งไฟจะมีไฟโชว์ที่หน้าปัดหรือเปล่านะครับเราเข้ามาดูกันเลยนะฮะ เราจะสังเกตได้นะครับว่า ไฟไม่โชว์นะครับโปรเจคเตอร์ของเราติดตั้งแล้วไม่มีไฟโชว์นะครับก็คือรองรับระบบรถยุโรปได้เต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เอาละครับสำหรับรถใครที่ไม่สว่างนะครับคงอิจฉาเจ้าคันนี้แน่นอนนะครับใครที่มีปัญหาเรื่องไฟหน้าหรือว่าที่ไปติดตั้งมาแล้วไม่ได้มาตรฐานแล้วไฟหน้าไม่สว่างเท่าที่ควรนะครับก็มาหาเราได้เลยตัวนี้นะครับโปรเจคเตอร์ Bi แอล อี ดี ของ Aozoom สามารถติดต่อเราได้เลยที่ Aozoom Thailand นะครับ Inbox ก็มาเดี๋ยวเรามีผู้ชำนาญการคอยให้คำปรึกษาแน่นอนครับ